ในวันนี้ เมื่อสัญญาณออกมาค่อนข้างจะชัดเจนว่า กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งนั้น ที่บอกว่าหารด้วย500ผ่านเข้ามาสู่ในวาระ2แล้วเนี่ย จะถูกคว่ำ นะครับ ในวันนี้ เมื่อสัญญาณออกมาค่อนข้างจะชัดเจนว่า กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งนั้น ที่บอกว่าหารด้วย500ผ่านเข้ามาสู่ในวาระ2แล้วเนี่ย จะถูกคว่ำ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผม เอาบอกตรงนะผมไม่ได้สนใจว่ามันจะหาร100หรือหาร500ผมไม่ได้ให้ความสำคัญเลยนะครับ อาจจะเป็นว่าผมไม่ได้เป็นนักการเมืองที่มีพรรคการเมืองอยู่ในมือแล้วต้องมานั่งคำนวณดีดลูกคิด แล้วก็พอมองว่าใครจะได้มาเท่าไหร่แล้วเราจะได้เท่าไหร่ แต่ผมมองในฐานะประชาชน ผมมองในฐานะที่เป็นคนไทย พอมีเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สารภาพเลยนะครับตอนที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนั้นนะครับ ที่พรรคทั้งพรรคฝ่ายค้านและพรรคฝ่ายรัฐบาล บอกว่าเข้ามาได้จะแก้รัฐธรรมนูญ ผมยังจำความ ทรงจำที่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเคยไป หาเสียงในช่วงที่ทำการเมือง หาเสียงอยู่ใน3จังหวัดภาคใต้ แล้วที่ประชุมก็ถามว่า หากรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตย จะแก้ไขเนี่ย ผมเห็นด้วยหรือไม่ ผมยังจำได้ครับวันนั้นผมตอบเลยครับว่า ถ้ามันไม่เป็นประชาธิปไตยผมเห็นด้วยที่จะต้องแก้ไข แม้ว่าตอนนั้น พรรคที่ผมสังกัดอยู่จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่เมื่อโจทย์มันออกมาว่าถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยจะแก้ไหม ก็ต้องแก้ครับ ผมก็ตอบไปอย่างนั้นจริงๆเพราะผมเชื่อแบบนั้น พอผ่านการเลือกตั้งไป ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็เข้ามาก็พูดถึงการแก้รัฐธรรมนูญ ผมเอง ยอมรับนะครับถ้าสมมุติว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วมันทำให้เกิดประชาธิปไตย ถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว มันทำให้ประชาชนนั้น อยู่ดีกินดีมีอนาคตมากขึ้น แต่พอถึงวันที่แก้ไขรัฐธรรมนูญกัน กลับกลายเป็นว่าในเรื่องของการเลือกตั้งทั้งหมดเลย นั่นคือความผิดหวัง ที่มันมีอยู่ในตัวผมมาตลอดเวลาว่าผมรู้สึกว่า อ้าวทำไมนักการเมืองที่บอกว่าเป็นตัวแทนประชาชนอ้างว่า จะทำทุกอย่างเพื่อประชาชนแต่พอถึงเวลา สุมหัวกันแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองเรื่องของอำนาจ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประชาชน และผมไม่เห็นการหยิบโยงถึงคำว่าประชาธิปไตยเลย แต่เอาละในเมื่อเขาเป็นสส เขามีโอกาสดีกว่า เขามีอำนาจมากกว่า เขาก็ทำไปตามกลเกมตามกฎหมายที่ระบุไว้ ก็ต้องยอมรับครับ ผมจึงไม่ได้ให้ความสำคัญว่าจะหาร100หรือหาร500แต่ที่ผมต้องมาเขียนกลอนแบบนี้ ต้องมาพูดแบบนี้เพราะผมรู้สึกว่า จริงๆโดยกระบวนการทาง นิติบัญญัติคือสภา มันมีขั้นตอนมาอยู่แล้วนะครับ เมื่อมีการ แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว ก็ต้องแก้ไขกฎหมายลูกที่เกี่ยวข้อง เมื่อรัฐธรรมนูญบอกว่าให้เลือกตั้งแบบบัตร2ใบ โดยแบ่งเป็นเขต400ที่แล้วก็บัญชีรายชื่อ100ที่เป็นสส500เปลี่ยนจากเดิมที่มัน350กับ150เป็น400กับ100แล้วใช้บัตร2ใบ บัญชีรายชื่อ100ก็ต้องไปแก้ไขกฎหมายลูกคือว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ยมันยังล้อกับตัวกฎหมายเดิมรัฐธรรมนูญฉบับเดิมก็คือให้ใช้350สำหรับเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อ100เขาก็ต้องมาแก้ไข นั้นพอรับร่าง มีการเสนอร่างในการแก้ไขพระราชบัญญัตินี้เข้ามาเยอะแยะเลยนะในที่สุดก็รับร่างก็ผ่านวาระหนึ่ง เขาก็ตั้งคณะกรรมาธิการ เพื่อจะแก้ไขเรื่องนี้ ผมก็ติดตามข้อมูลข่าวสารมาตลอด ทั้งที่ไม่ได้เชียร์หรอกครับจะ500หรือ100ผมไม่ได้สนใจอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นแต่ผมสนใจกระบวนการและความถูกต้อง เอาละ เมื่อเข้ามาอยู่ในคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการเองเนี่ย เขาก็ต้องพยายามที่จะเขียนกฎหมายลูกให้มันสอดคล้อง กับรัฐธรรมนูญและสอดคล้องกับร่างที่เข้า ร่างที่รับเข้ามาเนี่ยทั้ง5ร่าง ก็คือ หารร้อยครับ คณะกรรมาธิการเขาก็ไปประชุมในกลุ่มของเขาออกมาและผลสรุปออกมาก็คือ หารด้วย100เสียงข้างน้อยบอกหารด้วย500โดยมีนายแพทย์ระวีมาชมาดล เป็นเสียงข้างน้อย เขาก็ขอสงวน ซึ่งตามขั้นตอนแน่นอนครับเมื่อมติของกรรมาธิการออกมาว่าหาร100เหมือนกับตอนที่รับร่างเข้ามาในวาระหนึ่ง แต่เสียงข้างน้อยเขาก็ขอสงวนไว้ที่จะไปพูดเรื่องนี้ในการประชุมร่วม ระหว่างสภาผู้แทนราษฎรกับรัฐสภาในวาระสอง เพื่อจะต่อเนื่องวาระสาม ในที่สุด รัฐสภาก็พลิกครับ อย่างที่เราทราบดีอยู่แล้วพลิกกลายเป็นว่าหารด้วย500เอาละผมก็ไม่ได้สนใจอะไรก็เป็นขั้นตอนถูกต้อง ก็หาร500สิครับณนาทีเนี้ย ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าต้องแก้ไขกฎหมายลูกคือกฎหมายนี้ให้เสร็จสิ้นภายใน180วัน แต่ดูเหมือนว่า มันมีกลุ่มก้อนอยู่กลุ่มก้อนหนึ่งทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและก็สวพยายามที่จะรวมตัวกันคว่ำ ให้กฎหมายลูกนี้เสร็จไม่ทัน180วัน ผมว่าเป็นการเล่นแท็กติกเกินไปอะนะครับ ผมไม่ค่อย นิยมชมชอบกับรูปแบบแบบนี้ ผมคิดว่าถ้าจะมาเล่นกันแบบนี้ทำแท้งกันแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนกลับไปให้เห็นว่า สภาผู้แทนราษฎรนั้น หรือวุฒิสภาด้วยนะครับไม่มีศักยภาพเพียงพอ ในการที่เขียนกฎหมายลูกให้เวลาต้อง180วันจะทำไม่เสร็จ มันเป็นทันทำไม่เสร็จที่จงใจให้มันไม่เสร็จไง แล้วเบี้ยประชุมของคณะกรรมาธิการ ค่าใช้จ่ายที่ในการร่างกฎหมายลูกขึ้นมาเนี่ย มันสูญเสียไปโดยใช่เหตุนะครับ เงินก็เสียเวลาก็เสีย และมันทำให้เกิดเสียระบบ ของการทำงาน เอาละถ้าเกิดว่ามันไม่เสร็จภายใน180วันด้วยเหตุผลที่เราพอจะรับฟังได้ว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหตุผลจริงๆอันนี้ผมเชื่อคนไทยส่วนใหญ่รับได้ครับ แต่รอบนี้มันกลายเป็นว่า ถ้าสมมุติว่าวันที่10สภาล่ม ทำให้การ แก้ไข เสร็จไม่ทันภายใน180วัน มันไม่ได้เกิดจาก อะไรนะเหตุ ที่เป็นเหตุเป็นผลน่ะมันกลายเป็นความตั้งใจ ของสสและสวที่จะทำให้มันล่ม ถ้าเป็นอย่างนี้ ผมว่าผมรับไม่ได้ ถามว่าผมชอบหารด้วย500ไหมผมก็ไม่ได้ชอบ ผมชอบหารด้วย100ไหมผมก็ไม่ได้ชอบ จะยังไงก็ได้ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่วิธีการของการได้มาเนี่ย มันดูแล้วไม่สง่างามเลยนะครับ ผลออกมาถ้าเกิดเป็นหารด้วย100อันเกิดจากฝ่ายค้านไม่เข้าประชุม ร่วมกับพรรคฝ่ายรัฐบาล ก็ไม่เข้าประชุม ร่วมกับสวที่ไม่เข้าประชุม อย่างนี้แย่นะครับ ก็ในเมื่อครั้งที่ผ่านมา เข้าประชุมกันแล้วก็ยกมือ พลิกจากหารด้วย100มาเป็นหารด้วย500แล้ววันนี้จะพลิกจาก500กลับไป100อีกเล่นอะไรกันอยู่ล่ะครับ เล่นอะไรกันอยู่ หรือว่าไอ้ที่ยอมให้เป็นการหาร500เมื่อครั้งที่แล้วน่ะ เป็นการใช้เหยื่อล่อ ให้พรรคเล็ก เขาเห็นด้วยให้พรรคเล็กเขารู้สึกว่า หาร500เขามีโอกาสที่จะได้ ทำให้พรรคเล็ก ยินยอมที่จะยกมือไว้วางใจหรือเปล่า แต่พอถึงเวลาผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วเนี่ยพรรคเล็กก็ไม่มีความหมายแล้ว ก็พลิกกลับมาเป็นหารได้100หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพียงแต่มันทำให้คิดไปได้อะ ว่าทำอย่างนี้ด้วยเหตุผลแบบนี้หรือเปล่า ยืนยันอีกครั้งนะครับผมไม่ได้เชียร์หาร100หรือหารหรือ500เป็นพิเศษอะไร เพียงแต่ผมกำลังจะบอกว่า รูปแบบขั้นตอนแบบนี้ มันจะเป็นรอยด่างของ สภา มันเป็นรอยด่างของกระบวนการนิติบัญญัติ แน่นอนครับ กฎหมายบัญญัติไว้ว่าถ้า180วันไม่เสร็จ ให้กลับไปนำเอาร่างที่รับในวาระแรกมาใช้ อันนี้เขาเขียนไว้เผื่อว่ามันหาข้อตกลงไม่ได้หรือว่ามีข้อจำกัดจนไม่สามารถที่จะ ผ่าน เสร็จภายใน180วันเขาจึงเขียนไว้เพื่อจะไม่ให้มันติดล็อก แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ใช่อ่ะ มันเกิดจากกรณีที่สุมหัวกัน จงใจที่จะให้มันไม่ผ่านจงใจให้มันไม่เสร็จ ไม่แฟร์นี่ รูปแบบนี้ผมว่ามันใช้ไม่ได้ ทำการเมืองเนี่ยมันต้องสร้างสรรค์ครับ ก็มาประชุม ถ้าจะไม่ผ่านก็ให้มันไม่ผ่านโดยการยกมือ ในวาระ3สิครับ แต่ไม่ใช่ทำแบบนี้ นะครับ คิดอะไรกันอยู่ครับ ผมรู้สึกมันแย่นะฮะทำแบบนี้มัน แล้วก็กลับไปใช้นู่นเลยครับที่รับร่างกันในวาระแรกก็คือ ชัดเจนครับเพราะทั้ง5ร่างที่รับเข้ามาก็คือ หาร100ครับ ฟังแล้วเหนื่อย มันแย่นะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ควรนะครับมันเป็นปรากฏการณ์ที่ ถือว่า เกิดรอยด่างจริงๆนะมันคือรอยด่างนะครับนะก็ผมคิดว่าวันที่10คงจับตาดูกันนะครับว่าตกลงเขาจะมากันไหมแต่ว่าเห็น นายแพทย์ชลน่านในฐานะที่ฝ่ายค้านก็ออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่านี่คือยุทธศาสตร์นี่คือยุทธวิธีในการที่จะทำแท้ง หาร500ให้เหลือ100เขาพูดอย่างน่าชื่นตาบานนะครับ เขาไม่ได้พูดแบบด้วยความรู้สึกเหนียมอายเลยนะครับประกาศชัดเจนนะครับว่านี่แหละคือวิธีการที่ถูกต้อง เขาก็อ้างว่าเขาเป็นฝ่ายค้าน เขาไม่เห็นด้วยเขาไม่ร่วมสังฆกรรม แต่โดยความเป็นจริงแล้วนะครับ ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ต้องประชุมนะครับ ไม่เห็นด้วย ก็ไม่ต้องยกมือรับร่างก็เท่านั้นเอง แต่การใช้วิธีการโดยการที่จะ ไม่เข้าร่วมประชุมให้สภาล่มเนี่ย ผมว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ ไม่ได้บ่งบอกถึงความศิวิไลนะครับนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าวันที่10เนี่ยทุกฝ่ายเข้าประชุม นะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสวเข้าประชุมกันหมดทำหน้าที่เต็มที่ของตัวเองนะครับแล้วก็ใช้การยกมือเป็นตัวพิสูจน์ว่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านกับกรณี หาร500นะครับที่รับกันมาตั้งแต่ในช่วงของวาระ2เอาอย่างนั้นดีกว่าครับ แต่กรรมวิธีที่จะมาใช้วิธีการให้มันมาไม่ครบองค์ประชุมแล้วก็ กดออดเรียกกันอยู่นั่นแหละ ท่านประธานชวนเองก็กดออดเรียกอยู่นั่นแหละ ให้ไปตามที่โรงอาหารก็แล้วให้ไปตามที่ห้องน้ำก็แล้ว สุดท้ายก็จงใจที่จะไม่แสดงตนถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่า ขาดความรับผิดชอบครับสสมีหน้าที่ต้องประชุมและกฎหมายสำคัญแบบนี้ต้องประชุมอย่ามาอ้างนะครับว่าเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านครบรอบกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วบอกว่าต้องอยู่ในพื้นที่ มันไม่มีความจำเป็นหรอกครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ทราบดีครับ ว่ามีการประชุมเรื่องสำคัญในสภา ผมกลับมองว่าถ้าสสคนไหน ไปโผล่อยู่ในงานของผู้ใหญ่บ้านกำนันในวันที่10เนี่ย ขอให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันทั้งหมดเนี่ยมองเลยครับว่าคนแบบนี้แหละคือคนที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง ข้าราชการประชาชนคนไหนเห็นสส ไปโผล่อยู่ในงาน วันผู้ใหญ่บ้านกำนันทั้งที่ตัวเองมีหน้าที่ต้องมาประชุมสภาเนี่ยไม่ต้องไปเลือกมาแล้วครับ ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้เลือกมาทำไมครับ นู่นหน้าที่มีประชุมก็ต้องไปประชุม ค่าเครื่องบินก็ฟรีค่ารถไฟก็ฟรีเข้าไปประชุม จะมาโผล่แล้วอยู่แถวผู้ใหญ่บ้านกำนันมันเป็นวันของผู้ใหญ่บ้านกำนันไม่ใช่วันของสส ถ้าอยากจะมาก็ลาออกมาสมัครผู้ใหญ่บ้านกำนันซะนะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็ วันนี้ก็คงพูดกันถึงเรื่องนี้เลยนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรายการขอบคุณสำหรับดาวที่ได้มา100 ดวงนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสัญญาณอาจจะสะดุดบ้างนะครับเพราะว่าทำรายการอยู่แล้วมีโทรศัพท์เข้ามานะครับคุณดวงรักบอกว่าถูกต้องเลยครับอาจารย์ขอบพระคุณมากๆเลยครับนะฮะพรุ่งนี้ก็ยังคงทำหน้าที่กันต่อไปพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ ไปดูแลพี่น้องที่ติดโควิดเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ริบ โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำ เไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย เสริมพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ